โอ้ยไม่เหมือนตอนรำเมื่อกี้นี้เลยอ่ะทำไมลักษณะไม่เหมือนตอนรำเมื่อกี้นี้เลยอ่ะ อันนี้ดูจะมีความสุขกว่า
หาไม่ได้เลยแม่เอ้ยจะใส่ขยะซะหน่อยเนี่ย
โอ้โห พร้อมมากพร้อมมาก ดูท้าเด็ดผักก่อนนะคะรู้เลยว่าแม่บ้าน มืออาชีพ
เดี๋ยวเราไปต่อ
ขา อะไรนะลูก ช้อนอยู่ในถุงในถุงนู้นถุงนู้นถุงนู้นมา ไปเอาทิชชู่มาด้วยลูก เด็กๆยิ้ม แม่ว่าไม่ยิ้มตายเด็กเลยจะบอกให้ แม่ทิพย์ยิ้ม แมรี่1 2 3โอเค เด็กๆ1 2 3ทางนี้ ปากมองไม่เห็น โอเค ยิ้ม โอเค อันนี้ปลาหมึกนะคะปลาหมึกบ้านปลาทะเลแม่ออนคนสวยนะคะ ตาใสแงวเลยนะคะเพราะเราได้มาจากปลาทะเลอะไรนะทะเลน้ำลึก นี่เห็นไหมคะ สดๆเลยค่ะโอ้คุณแม่ช่วยโฆษณาด้วยเอาเห็นไหม แม่ออนต้องจ่าย1,000แล้วแหละวันนี้ค่าโฆษณา <laughs>
อันนี้ก็เปิดถุงก็ทันใส่
ค่ะ เนี่ยสะอาดเลยอ่ะไม่ต้องมาล้าง
มาแล้ว
ไม่ต้องล้าง
ไม่ดำแล้วค่ะ
ดีอ่ะ ถ้ามีใครอยากกินต้องทำยังไงคะแม่ออน ใครอยากกินต้อง
7ค่ะ 7493229
ค่ะ หรือ Facebook ที่ อันนี้ลูก ค่ะ Facebook อะไรอะไม้น้องไม้ Facebook อะไรลูก บ้านปลาทะเลใช่ไหม บ้านปลาทะเลแม่กลอง <laughs> นี่ต้องรีบปิดแล้วโฆษณายังไงก็ไม่รู้
ยังไงก่อนลงช่วยสแกน
<laughs> ลูกดีค่ะ
ใส่บ้างนะคะกล้องที่มันแบบว่า
ได้เนี่ยเก็บรับรอง
ได้เวลาเราจะดัง เอาของเราจาก
อ๋ออร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรากินแทนก็ได้ค่ะ แต่เราจะกินให้หมด แล้วก็เดี๋ยวใส่กะละมังไปฝาก
ที่พูดเนี่ยแม่ออนเขาให้รู้สึกสำนึกค่ะ ไม่ได้ให้กินแทนค่ะ อ๋อ ต้องเก็บตังค์ที่คนกินเยอะที่สุดเอาคืนแม่เต่าไป อ้าว <laughs> โอ้ยไม่ไหวเลยว่าพวกนี้คบไม่ได้ อ่ะอ๋อ
ปวดขามาตกใจเลย
อันนั้นของใครของแม่ออนเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้โห เยอะมากอะ
แม่พี่พรด้วยแม่ออนซื้อมาแม่พี่พรซื้อมาแล้วแม่จ๊ะจ๋าซื้อมา วันนี้ว่าอะไรนะ
อะไร เอาเรียนผู้ปกครองทราบนะคะ ตอนนี้นะคะ คือไม่ไหวกันแล้ว มารับได้แล้วค่ะ นะคะมารับได้แล้วค่ะ ดูสภาพ อ่ะแม่ออนว่าไงคะ
สาว
เฮ้ย แล้วปกติเธอเป็นคนเรียบร้อยหรือไม่เรียบร้อยเนี่ย
คอยงอกก็ แม่
เออ
เราแม่เราต้อง PR ตัวเองกับแม่ไม่ต้องกี้สิ
<laughs> ไม่ เอาไปเลี้ยงเลยไว้ เอาไปเลี้ยงเลย